สวัสดีครับ ผมนายภานุวัฒน์ แช่มชื่น รหัสนิสิตหกสี่หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์แปดหนึ่งห้า อยู่คณะวิศวกรรมศาสตร์สาขาไฟฟ้า วันนี้จะมาพูดเรื่อง การหยุดลูกฟุตบอลด้วยหน้าอกครับ จะใช้ก็ต่อเมื่อลูกฟุตบอลพุ่งมาเร็วเข้าใกล้ตัวมากครับ และลูกบอลมาในความสูงระดับเหนือเอวขึ้นไปครับ การหยุดลูกแบบนี้ครับ จะหยุดเพื่อ เตะลูกลอยกลางอากาศหรือจะเตะเป็นลูก เลียดพื้นก็ได้ครับ โดยให้หันเข้าหา ทิศทางที่ลูกบอลพุ่งเข้ามาครับ ตามองที่ลูกเอาไว้ การวางเท้าอาจจะวางให้ขนานกันครับ หรือจะให้เท้าข้างใดข้างหนึ่งอยู่ด้านหน้าก็ได้ตามถนัด เมื่อลูกบอลลอยเข้ามาหาตัวและเกือบจะโดนหน้าอกแล้วครับ ให้รีบทำการยกตัวขึ้นในทันทีครับ พร้อมกับให้เกร็งกล้ามเนื้อในส่วนของหน้าอก ย่อเข่าเล็กน้อย ในช่วงตอนที่ลูกกระทบโดนหน้าอก แล้วให้เอนหลังผ่อน อกลงครับ หน้าอกก็จะมีลักษณะเหมือนเป็นแอ่ง รองรับลูกฟุตบอลเอาไว้ครับ ให้กางแขนออกด้านข้างลำตัวเล็กน้อยครับ เพื่อช่วยในการทรงตัว จากนั้นให้งอเข่าของขาที่อยู่ด้านหน้าเล็กน้อย และดันตัว ลงทันที ปล่อยลูกให้บอล ปล่อยให้ลูกบอลตกลงสู่พื้น พร้อมกับ ก้าวขาไปด้านหน้าเพื่อครอบครองบอลเอาไว้เล่นต่อไปครับ หรือจะเตะต่อก็แล้วแต่จังหวะกับโอกาส ที่ที่มันอำนวยครับ ต่อมานะครับ จะพูดถึงแผนการเล่น สี่ สี่ สอง นะครับ การวางตำแหน่งหรือการใช้แผนนี้เป็นการวางตำแหน่งที่ดั้งเดิมที่สุดในวงการฟุตบอลนะครับ เพราะเป็นแผนอีกแผนที่มีความสมดุลมากครับ ไม่ว่าจะเป็นเกมรับหรือเกมรุกที่มีปีกซ้าย ปีกขวาคอยเติมเกม และมีกองหน้าถึงสองคนที่คอยจบสกอร์ครับ โดยแผนนี้ครับจะมีทั้งข้อดีและข้อเสียครับ ข้อดีนะครับของของแผนนี้ครับคือจะมีผู้เล่นที่เล่นในตำแหน่งในกองหน้าถึงสองคน ซึ่งจะเป็นส่วนที่ช่วยให้ตำแหน่งอย่างกองหลังและกองกลางสามารถใช้เวลาน้อยในการครอบครองบอลครับ เพื่อหาช่องทางวิธีการต่างๆ ส่งต่อไปยังเกมบุกและกองหน้าครับ เพื่อโอกาสในการทำประตู ซึ่งแบบแผนนี้ครับเมื่อเทียบกับกองหน้าที่เล่นอยู่เดียวจะมีความแตกต่างกันตรงที่ว่ากองหน้าตัวเป้าในแผนจะสามารถที่จะ พาบอลขึ้นไปยังพื้นที่ในการโจมตีโดยทันที โดยไม่จำเป็นต้องรอการสนับสนุนจากแดนกลาง และอีกอย่างนะครับ ที่มีความโดดเด่นก็คือเกมรุก ของริมเส้นครับปีกซ้ายปีกขวาหากมีความสามารถและทักษะที่ยอดเยี่ยมครับ จะยิ่งเพิ่มช่วยประสิทธิภาพในเกมบุกได้เป็นอย่างดีครับ รวมไปถึงฟูลแบ็กทั้งสองข้างครับ หากเติมเกมรุกได้ตลอดเวลาก็จะยิ่งช่วยเพิ่มประสิทธิภาพได้อย่างคุ้มค่าครับผม ส่วนจุดอ่อนนะครับ ก็คือตำแหน่งคู่กองกลางครับที่จับคู่ยืนกันสองคนต้องแบกภาระและวิ่งขึ้นลงอย่างหนัก เพื่อที่จะช่วยเกมรับในยามโดนบุก และช่วยเกมบุกในยาม ที่ต้องการจะโจมตีครับ พละกำลังสูญเสียไปอย่างมากครับ หากทีมใช้แผนนี้ คู่กองกลางของทีมจะต้องมีความสามารถทั้ง ทั้งเกมรุกและเกมรับนะครับ แต่หากทีมต้องเจอกับคู่ต่อสู้ที่เล่นกลางสามตัว ทีมทีมทีมของเราครับ ที่เล่นแผน สี่ สี่ สอง ก็จะเสียเปรียบโดยทันทีครับ จะไม่สามารถครองบอลได้เลยครับ โอกาสที่จะครองบอลโดยแผน สี่ สี่ สอง น้อยมากครับ ด้วยการที่ว่าแผนนี้ แบบเป็นแผนที่เล่นมาอย่างยาวนานครับ จนทำให้เหล่าบรรดาโค้ชทีมต่างๆ สามารถหาวิธีการที่จะเอาชนะและค้นพบจุดอ่อน โดย ค้นพบจุดอ่อนจากแผนการนี้นะครับ ครับ ขอบคุณครับ